กราบสวัสดีทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้ทัดดาวกะ มาอั่นบุญเลี้ยงบ้านเลิดเด้อจ้าพี่น้องจ๋าหรืออั่นประเพณีของอั่นคนอีสานเราเนาะก็เอิ้นว่าพุธแรกบุญเดือนหกเด้อจ้าพี่น้องจ๋าซึ่งก็สิอั่นปู่ตาเนาะจ้าพี่น้องจ๋าอั่นผู้ปกปักรักษาหมู่บ้านของเราเนาะจ้าพี่น้อง อั่นพุธแรกเดือนหกอั่นของแต่ละบ้านนี่ก็สิจัดขึ้นทุกวันพุธเนาะจ้าพุธแรกของอั่นเดือนหกเนาะจ้าหรือว่าเดือนพฤษภาคมนั่นล่ะจ้ะพี่น้องก็สิเอาอั่น รูปปั้นช้างม้าหรือว่าอั่นสิ่งต่างต่างบริวารของอั่นองค์ปู่นี่ออกมาเพื่อสิเอามาอั่นประพรมน้ำหอมน้ำอบน้ำหอมเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่ล่ะจ้า
นี่ก็สิเป็น
เอาออกมาล้างมาเฮ็ดความสะอาด
สรงน้ำเด้อจ้าพี่น้องจ๋านี่ก็เป็นการสรงน้ำเนาะหรือว่า
เพื่อเป็นความสิริมงคลของอั่น
มาเลี้ยงยามปู่นั่นเองจ้าพี่น้องจ๋าก็เป็นประเพณีของ
แต่ละครอบครัวของแต่ละคนเนาะจ้ะ ซึ่งแต่ละครอบครัวนี่ก็สิได้จัดเตรียมไก่หรือว่าอั่นผู้เฒ่าเพิ่นก็พาเอิ้นว่า
คนอีสานเราเนาะจ้ะก็ หรือว่าเพิ่นก็สิเอิ้นว่า พุธแรกเดือนหกนั่นเองจ้ะพี่น้องจ๋าของ
เหล้า เหล้าไหไก่โตนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่ล่ะจ้า
ปีก็ สิเอา ช้างม้าหรือว่า
ทัดดาวก็สิเว้าอั่นพอคร่าวๆเนาะเท่าที่ทัดดาวอั่นรู้เนาะจ้ะก็บ่ได้อั่น
ปั้นต่างต่าง ก็ ได้เอาออกมาจัดเรียงตั้งแล้วก็สิมีการ
สอบถามผู้เฒ่าผู้แก่เนาะอันนี้ก็อยู่บ้านโคกเองจ้ะพี่น้องจ๋า
สรงน้ำล้าง เพื่อเป็นอั่นสิริมงคล
ของเราก็สิมีศาลนั่นปู่หลวงอุดมเนาะจ้ะพี่น้องผู้ปกปักรักษา
แก่ตัวเจ้าของนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ๋าก็บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้อง
บ้านโคกสูงของเราเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่ก็เป็นนั่นพี่น้องในหมู่บ้านของเราเนาะจ้ะออกมา เฮ็ดบุญในเช้านี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่แหละจ้าเพื่อความสิริมงคลของครอบครัวให้อยู่ดีมีแรงหาอั่น
เดี๋ยวทัดดาวสิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋า
เงินคล่องเฮ็ดอั่นกิจอั่นการงานอิหยังก็ให้อั่น คล่องเนาะจ้ะแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะจ้ะ ทัดดาวก็อั่นขอโทษเด้อจ้ะเว้าอั่นบ่ถูกหรือว่าผิดพลาดประการใดเนาะจ้ะนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะก็เป็นไก่ที่ว่าอั่นพี่น้องเราได้ต้มมาแล้วก็เอามาอั่น รวมกันอยู่หม้องหน้าศาลปู่นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเพื่อที่สิอั่น
อันนี้ก็สิมีต้มไก่แล้วก็
เอามาอั่น เลี้ยงหรือว่ามาถวายปู่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า
พี่น้องในบ้านเรานี่ล่ะจ้าพี่น้องจ๋าแต่ละครัวเรือนเนาะก็สิมีต้มไก่บ้าน
แต่ละบ้านก็สิมีการเขียนชื่อใส่ของอั่นไผของอั่นมันเนาะจ้ะพี่น้องนี่
หรือว่าผู้เฒ่าเพิ่น
ก็มาฮอดแล้วก็สิจุดธูปจุดเทียน
เหล้าไหไก่โตนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ๋าเอามา
ขอพรปู่นี่ล่ะจ้ะปู่หลวงอุดมบ้านโคกสูงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทัดดาวก็เอาบรรยากาศมาฝากช่วงเช้าๆเนาะจ้ะพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกปรอยๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าผู้ใดที่เข้ามา
ไหว้ปู่เนาะ ด้านใน ก็กำลังมีการเตรียมการสิเป็น
รับชมแล้วก็จะลืม
พิธี ไหว้
กดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาเด้อจ้ะพี่น้อง
เพื่อขอโชคขอลาภเพื่อความสิริมงคล แก่ชาวบ้านเราเนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋า
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงทุกคนจ้า
บรรยากาศก็ ประมาณนี้แหละเนาะทัดดาวก็ พาเก็บบรรยากาศโดยรอบเนาะจ้ะ มีการมา ไหว้ขอพร ครับก็ มามาเรื่อยๆ